อ้าวคุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นดราม่าเมื่อวานนี้น่าจะเย็นๆค่ำๆมั้งโอ้โหเดือดปุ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 ดเลย
ค่ะ
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าครับมีบัตรแดงเดือดมาครับ
อืม
ราคาถูกครับ
ค่ะ
โอ้โหทีนี้เรื่องใหญ่ครับ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคุณพิมรี่พายครับมีบัตรวันแดงเดือดมาขาย เธอทุ่มเงินถึง400 ล้านบาทนะครับซื้อบัตรเข้าชมศึกแดงเดือด 20,000 ใบเอามาขายในราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญยังแถมบัตรวันซ้อมแล้วก็ยังมีกิจกรรมพิเศษนะครับบอกว่าสามารถที่จะลุ้นรับรางวัลไปนั่งทานข้าวกับแจ็คสันหวัง GOT7 อีกด้วยครับ
ข้างบน แถมบัตรซ้อม ดูแจ็คสันหวัง วันที่ 11 บ่าย 2ข้างล่างแถมบัตรซ้อมวันที่ 11 5 โมงเย็นแมนยูซ้อม 1 ทุ่มลิเวอร์พูลซ้อม
โอ้โห
ชัดเจนนะ
โอ้โห
ชัดมาก
นี่ฮะ เป็นประเด็นดราม่าเลยครับ
เป็นปึกเลยนะ
แล้วราคาบัตรที่เขาขายนะ คุณผู้ชมครับพี่บ๊อบเฟรนไฟ
ค่ะ
บัตรราคา 20,000 บาท
ครับ
บวกกับบัตรซ้อมราคา 5,000 บาท
ก็คือ 25,000
เป็น 25,000 ถูกไหม
ฮะ
อันเนี้ยขายเหลือเพียง 15,000 บาทครับ
โอ้ยคนที่ซื้อก่อนหน้านี้เสียใจเลยนะ
นี่แหละประเด็น ส่วนบัตรราคา 15,000 บาท ลดลงมาเหลือ 11,000 บาทครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
ทีนี้หลังจากแจ้งราคาไปอย่างนี้แล้วพร้อมกับนำบัตรใบจริงมากองให้เห็นกันจะๆเลย โอ้โหทำเอาโซเชียลเดือดครับโดยเฉพาะคนที่เสียเงินซื้อราคาเต็มไปแล้วก่อนหน้านี้ เดือดสิครับ ว่าเอ้าตกลงมันยังไงกันแน่เพราะว่าหลายคนตั้งคำถามครับบอกว่าพิมรี่พายได้บัตรมาจากไหนทำไมได้มาเยอะขนาดนี้ทั้งที่ฝ่ายผู้จัดงานเนี่ยแจ้งเอาไว้ว่าจำกัดการซื้อนะ1คนเนี่ยซื้อได้4ใบเท่านั้น รวมไปถึงประเด็นที่คุณพิมรี่พายบอกว่าจะสุ่มสิทธิ์นะครับลุ้นรับรางวัลไปทานข้าวกับแจ็คสันหวัง GOT7 อีกด้วย ทีนี้พอประเด็นนี้เกิดขึ้นครับก็มีรายงานว่ามีการชี้แจงออกมาจากนายวินิตเลิศรัตนชัยครับผู้บริหารบริษัท Fresh Air Festival จำกัดครับออกมาชี้แจงบอกว่าบัตรในส่วนที่พิมรี่พายนำไปขายคือบัตรโควต้าของ2ทีม คือทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเป็นบัตรที่กันไว้ให้ทีมเนี่ยเอาไปขายแฟนบอลต่างประเทศ แล้วเหลือครับแล้วก็ตีกลับมาที่บริษัท Fresh Air บัตรส่วนนี้จึงไม่ได้ถูกขายในระบบของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่แรก
ครับ
เพราะว่าให้โควต้า2ทีมไปขายแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณพิมรี่พายเนี่ยติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อ
ค่ะ
จึงขายให้ในราคาปกติและยืนยันว่าไม่ได้มีการลดราคาให้แต่อย่างใดครับ
อ๋อ เป็นการชี้แจงออกมานะครับ เพื่อให้คนที่ซื้อผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนี่ยสบายอกสบายใจ
ครับ
ส่วนคุณพิมรี่พายก็จะทำโปรโมชั่นอะไรยังไงก็ส่วนของเขาแบบนั้น
เรื่องของการลุ้นสิทธิ์ทานข้าวนี่ก็อาจจะเป็นกิจกรรมนะ
ค่ะ
อันนี้คนละส่วนกันเพราะว่าผู้จัดการแข่งขันบอกว่าไม่มีส่วนนี้นะ
ครับ
เห็นมีรายงานเมื่อวานมาอันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมพิเศษของพิมรี่พายจัดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
เอาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววันนี้น่าจะมีเชื่อว่าน่าจะมีการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมออกมานะ